เคยสงสัยไหมว่าน้องแมวที่บ้านอาจมีไวรัสคล้าย HIV ได้ด้วย มาฟังเรื่องราวที่หลายคนไม่รู้กันเถอะ แมวสามารถติดเชื้อไวรัสคล้าย HIV ที่เรียกว่า FIV หรือไวรัสภูมิคุ้มกันบกพร่องในแมว ซึ่งส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันของแมว คล้ายกับที่ HIV ส่งผลต่อมนุษย์ เชื่อไหมว่าจากผลสำรวจประมาณ สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ของแมวทั่วโลกมีเชื้อ FIV และยังมีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยคอเนลที่เผยว่าภูมิคุ้มกันของแมวติดเชื้อจะลดลงทำให้แมวมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อหรือป่วยง่ายขึ้น เชื้อนี้แพร่กระจายได้ง่ายในกลุ่มแมวจรจัดที่มักมีพฤติกรรมกัดหรือข่วนกัน แต่ไม่ต้องห่วงหากใครเลี้ยงแมวตัวเดียวในบ้าน เพราะความเสี่ยงจะน้อยลง และ FIV ไม่แพร่เชื้อไปสู่มนุษย์ ใครมีแมวที่บ้านก็อย่าลืมตรวจสุขภาพแมวเป็นประจำเพื่อป้องกัน แต่ในขณะเดียวกันก็สามารถใช้ความรู้นี้ในการช่วยเหลือแมวจรในชุมชนได้ อย่าลืมกับติดตาม subscribe PawPop เพื่อพบกับเรื่องน่าสนใจกันนะคะ